สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไหมจะมาผัด หอยแมลงภู่ค่ะ แซ่บๆค่ะเพื่อนๆ รสชาติแซ่บๆเลยค่ะ มาตามมาดูกันค่ะเพื่อนๆ
นี่ค่ะ ผัดหอยแมลงภู่ค่ะ นี่เอ่อผัดพริกให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ พริกกระตำพริกกระเทียมนะคะ ผัดพริกให้หอมก่อน แล้วค่อยเตรียมใส่หอยลงไปค่ะ ค่ะ ก็เตรียมใส่หอยลงไป หอยเราต้องล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ หอยล้างให้สะอาด เพราะว่าถ้าล้างไม่สะอาดมันจะมีเปลือกหอยติดนะคะ ให้ระวังค่ะ ค่ะ ผัดกินเองผัดเมนูเราทำกินเองช่วงโควิดค่ะเพื่อนสะอาดปลอดภัยค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปตามค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วย เอ่อ ตามด้วย ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วซอสฝาเขียวนิดหนึ่งค่ะเพื่อน ค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวนิดหนึ่งค่ะ
แล้วเราก็ตามด้วยใส่ผงคนอร์ค่ะเพื่อนๆ ใส่ผงคนอร์เสร็จแล้วก็เตรียมผัดต่อเลยค่ะเพื่อนๆ
นี่ค่ะ ก็ล้างผักค่ะ ใบ โหระพาค่ะ
แล้วก็เตรียมใส่ใบโหระพาลงไปค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ให้เยอะเลยค่ะ
ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะเพื่อน รสชาติหอมอร่อยค่ะ ทำกินง่ายๆแต่อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมกลุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนค่ะเพื่อน อืม ค่ะ ชิมก่อนค่ะ อืม อร่อยค่ะเพื่อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แซ่บเลยค่ะ
น่าทานมากค่ะเพื่อนๆยายไหมก็จะขอตัวไปก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อยายไหมสิไปกินข้าวก่อนค่ะหิวหลายค่ะหอมกลุ่นไปหมดค่ะเพื่อนๆว่ามาก็หิวข้าวท้องฮ้องจอกๆแล้วค่ะไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ